สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Have Fun นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกลางเดือนแบบนี้เงินหมดกันหรือยังเอ่ย <laughs> วันนี้นะคะฝนจะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันซิว่าคนที่อายุย่างเข้า 30 นะคะเขามีของอะไรสะสมเป็นของตัวเองนะคะ ใช่แล้วค่ะ อุปกรณ์เครื่องเขียนนั่นเอง <laughs> โลกนี้นะคะเป็นโลกที่เรียกได้ว่าบ้าเครื่องเขียนค่ะ จะกำเริบทุกคนเลยค่ะ แม้กระทั่งตัวฝนเองเนี่ยที่เรียนจบมาตั้งนานแล้วนะ แต่ก็ยังแบบเห็นของจุกจิกน่ารักน่ารัก เห็นเครื่องเขียนจุกจิกน่ารักน่ารักเป็นไม่ได้เลยนะคะ จะต้องซื้อกลับมานะ เพราะว่ามันน่ารักอดใจไม่ไหว เสียเงินเท่าไหร่ไม่ว่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวฝนเนี่ยจะมาแนะนำทีละชิ้นเลยนะ ว่าฝนเนี่ยซื้อมาจากที่ไหน แล้วก็มีความประทับใจอะไรกับมันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เครื่องเขียนเซตแรกที่ฝนจะแนะนำนะคะ เป็นกระดาษโน้ตจากโมชิโมชิค่ะ อันนี้น้องมาเป็นคู่ๆเลยนะคะ มีลายต่างๆ แล้วก็สีต่างๆค่ะ ราคาน้องๆเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ ลายของน้องก็จะมีน้องหมีโคอาล่านะคะ ออกสีเขียวๆค่ะ แล้วก็น้องแกะออกสีส้มนะคะ แล้วก็น้องหมีค่ะมากับปลานะคะ ออกสีฟ้า แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าน้องหมาหรือน้องแมวเนาะ ออกสีเขียวค่ะ ต่อไปเป็นกระดาษโน้ตจาก M&G นะคะ จริงๆน้องมีหลายสีหลายลายเลยนะ แต่ฝนเลือกมาในสีที่ฝนชอบ แล้วก็สิ่งที่ฝนชอบมากที่สุดก็คือน้องๆมีลายดอกไม้ค่ะ เซตต่อไปนะคะ ฝนซื้อมาจากห้างฟินแลนด์ค่ะ ที่มอนอนะคะ เป็นโพสต์อิทผลไม้ค่ะ ที่ฝนเลือกก็จะมีกีวีนะคะ น่าจะเป็นส้มไหม แล้วก็สตรอเบอรี่ แล้วก็ลูกพีชนะคะ ฝนว่าฝนเอามาใช้เนี่ยรู้สึกว่างานของฝนเนี่ยน่ารักขึ้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทำให้งานเนี่ยดูมีสีสันมากขึ้นด้วยค่ะ เซตต่อไปนะคะเป็นกระดาษโน้ตจากโมชิโมชิค่ะ น้องมาเป็นคู่เหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าคู่ของน้องครั้งนี้ก็คือไม่เหมือนกันค่ะ น้องจะมีความน่ารักแบบกรุบกริบนะคะ พอเอามาแปะที่งานของเราเนี่ยรู้สึกน่ารักมากๆเลยค่ะ กระดาษของน้องเนี่ยดูมีพื้นที่น้อยนะคะ แต่ว่าพอเอาไปเขียนแล้วเนี่ยน้องก็เพียงพอสำหรับการเขียนโน้ตของเราเลยค่ะ ต่อไปเป็นกระดาษโน้ตจากหลายที่นะคะ แต่โดยหลักแล้วมาจากโมชิโมชิค่ะ จริงๆก่อนหน้านี้น้องมีแผ่นรองนะ แต่ว่าฝนเอาออกเพราะว่าเวลาใช้งานเนี่ยฝนไม่สะดวก อันนี้ก็จะเละๆหน่อยค่ะ แต่ว่าฝนเนี่ยใช้เซตนี้นะคะ เป็นส่วนใหญ่ค่ะ น้องๆเนี่ยแผ่นใหญ่ค่ะ แล้วก็ฝนเองเนี่ยก็ชอบการเขียนใช่ไหม ดังนั้นน้องก็เลยเพียงพอกับข้อมูลที่ฝนจะเขียนลงไปค่ะ จริงๆแล้วน้องมีหลายแบบหลายลายเลยนะ แต่ฝนเลือกลายที่ชอบมาค่ะ แล้วก็มีอีกแบบนึงค่ะ แต่ว่าฝนจำไม่ได้ว่าฝนซื้อมาจากที่ไหนนะคะ อันเนี้ยชอบมากที่สุดเลย เพราะว่าน้องเนี่ย เขียนลื่นแล้วก็มองเห็นตัวหนังสือง่ายค่ะ ต่อไปนะคะเป็น Memo Pad ค่ะ ซื้อมาจากโมชิโมชินะ อันเนี้ยไม่กล้าใช้เลยค่ะ เพราะว่าน้องเนี่ยน่ารักจริงๆค่ะ แต่ว่าฝนซื้อมาเนี่ยเพื่อประดับให้รู้ว่าตัวเองต้องได้ใช้แน่นอนค่ะ น้องน่ารักจนอดใจไม่ไหวเลยแหละ แล้วก็อุปกรณ์อีกอย่างที่อยากแนะนำก็คือ liquid แบบเทปนะคะ ที่ชอบมากก็คือน้องมี refill ค่ะ แต่อันเนี้ยชอบมากกว่าเพราะว่าเป็นกาวสองหน้าค่ะ แบบเทปนะซื้อมาจากแอปส้มค่ะจำไม่ได้แล้วว่าร้านไหนแต่ราคาดีมากเลยนะคะ ที่ชอบมากๆเลยก็คือเวลาเราติดกาวลงไปอะปกติแล้วมันจะแก้ไขโน้ตเราไม่ได้พอติดแล้วมันติดได้เลยใช่ไหมแต่อันเนี้ยก็คือดีมากเลยค่ะกาวของน้องเนี่ยไม่ติดแน่นมากเกินไปเวลาเราติดโน้ตผิดเนี่ยเราสามารถลอกออกมาได้นะคะ โดยที่ไม่ติดกระดาษแล้วก็กาวไม่หลุดด้วยค่ะ เห็นไหมว่ามันดีมากๆเลยเนี่ยทุกคนดูดิเนี่ยมันสามารถลอกออกได้เห็นปะแนะนำเลยนะคะ ตามแอปส้มพิมพ์ไปว่ากาวสองหน้าแบบเทปค่ะ แล้วก็อันต่อไปจะเป็นปากกาค่ะ แล้วก็กรรไกรแบบหยัก อันนี้ฝนหานานมากเลยนะ กรรไกรแบบหยักอยากได้มากเลย เพราะว่าฝนเนี่ยทำงานเกี่ยวกับ pop-up ด้วยนะคะ ก็คือทำการ pop-up เนี่ย แล้วพอทำดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะ คือสะดวกมากๆเลยชอบมากๆเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นปากกาน้องไดโนเสาร์นะคะ ฝนซื้อมานานและชอบมากๆเลยค่ะ ใช้จนแบบหมึกใกล้จะหมดแล้ว แล้วก็อีกอย่างก็คือไฟของน้องเนี่ยน่าจะหมดแล้วเดี๋ยวฝนจะลองเปิดไฟให้ดูค่ะว่ามันจะติดไหม โอ้ยังติดอยู่แต่ว่าหมดละ ไฟมันน่าจะหมดถ่านหมดแล้วค่ะ แล้วก็เซตต่อไปนะคะ ฝนจะแนะนำปากกาค่ะ อันนี้เป็นปากกากากเพชรนะ มีทั้งหมดน่าจะ 12 สีไหม มันเป็นแบบมี shimmer shimmer อยู่ข้างในเนื้อสีอะค่ะ ซึ่งชอบมากๆเลย มันทำให้เวลาเราระบายสีในภาพของเราเนี่ย มันรู้สึกว่ามีอะไรอยู่ในนั้นด้วยค่ะ มันเป็นประกายเป็นประกายเวลาเราต้องแสงต้องหลอดไฟอย่างเงี้ย มันเป็นประกายขึ้นมาค่ะ เนี่ยเดี๋ยวฝนสวอตให้ดูนะว่ามีสีค่อนข้างที่จะตามแท่งนะ ปอกแท่งนะ สวยมากๆเลยค่ะเนี่ยดูดิ ราคาน้องดีด้วยนะ ราคาไม่แพงค่ะ แนะนำนะ อันนี้ฝนน่าจะซื้อมาจาก DIY ปะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นปากกาไฮไลท์ค่ะ ที่ฝนชอบมากๆเลยเนี่ยก็คือว่าน้องเนี่ยมีกลิ่นตามสีของน้องเลยนะ อย่างเช่นสีอะไรนะ สีน้ำตาลปะมันก็จะเป็นกลิ่นของช็อกโกแลตจริงๆอ่ะ เออชอบมากพอดมไปแล้วมันรู้สึกสดชื่นมากเลยนะคะ แล้วก็สีของน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะตามปอกสีของแท่งมันนะคะ มี2หัว หัวเมจิกแล้วก็หัวไฮไลท์นะคะ เดี๋ยวฝนจะมาสวอตสีให้ดูนะเนี่ยสีม่วงมันก็ไม่ได้เข้มมากนะคะ แล้วก็พอเอาไประบายกับตัวหนังสือที่เราเขียนไปอ่ะมันก็จะสวยมากพอดีมันไม่ได้แบบเข้มจนทำให้สะดุดตาอะไรแต่มันดูสวยแบบพาสเทลอะค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นปากกาอะคริลิกของแบรนด์โอริโอรินะคะ เป็นแบรนด์ของคนไทยฝนซื้อมาจากC1 ไหม น่าจะกล่องละ300ไหมคะ อันนี้ซื้อมาเซ็ต24 สี เดี๋ยวฝนจะสวอตให้ดูนะ เป็นปากกาอะคริลิกที่ฝนรู้สึกว่ามันตรงตามปอกของปากกามากๆเลยนะคะ แล้วก็เนื้อสีเนื้อแน่นมากๆ แบบเนื้อละมุนน่ะ สีสดก็สดไปเลย สีที่เป็นพาสเทลก็สามารถทำแบบพาสเทลได้ฝนชอบมากๆเลย เวลาเอามาระบายสีในกระดาษของเราอ่ะ มันสวยมากๆ แล้วอีกอย่างนะ ฝนชอบมากก็คือมันไม่ซึมลึกข้างหลังอ่ะ แนะนำนะคะปากกาโอริ แล้วก็อันนี้จะเป็นปากกาอะคริลิกจาก M&G นะคะ ที่ฝนชอบมากๆเลยก็คือมันรู้สึกว่ามีประกายประกายอยู่ในเนื้อสีอ่ะ ฝนซื้อมา3สีนะคะ ก็จะเป็นสีทอง สีเงิน แล้วก็สีขาว ซึ่งมันสวยมากๆเลยนะ ชอบมากๆเลยอ่ะ เนี่ยดูดิ เห็นปะ เห็นปะ มันสวยนะ แล้วก็ชิ้นต่อไปก็คือเป็นดินสอสีพาสเทลค่ะ ชอบมาก แต่ถ้าอยากให้รู้สึกว่าสีเข้มๆขึ้นมาหน่อย เราต้องกดสีหน่อยนะคะ แต่ฝนน่ะเวลาทาสีไม่ค่อยจะกดสีหรอกฝนจะให้มันเป็นเนื้อสีตามแรงมือของเราอะ ซึ่งจริงๆแรงมือของฝนมันก็แบบกดแรงอยู่แล้วอะ อันนี้ก็จะเป็นสีแนวพาสเทลนะ มีกี่สีนะเนี่ย ประมาณ24สีไหม ฝนไม่เคยนับเลยว่ามันกี่สีอะ แต่มันน่ารักมากเลยนะ ฝนชอบอันเนี้ย ฝนซื้อมาจาก DIY เท่าที่จำได้นะ ราคาไม่ถึง300อ่ะ ราคาดีด้วย อันนี้เป็นสมุดโน้ตค่ะ ซึ่งไม่กล้าใช้เหมือนกัน เพราะว่าน้องน่ารักมาก ได้ของขวัญมาจากพี่นะคะ เป็นพี่กิฟเนาะ เป็นพี่ของแฟน อันนี้น่ารักก็คือลายของน้องอะไม่ซ้ำกันทุกหน้าเลยนะ คือแบบไม่กล้าใช้อะมันน่ารักเกิน ก็เลยเอาไว้ประดับเวลาถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ย สวยมาก ดูดิ เราสามารถเอามาจดบันทึกได้นะคะ ทำ journal ได้ ทำ bullet ได้ด้วย จดแบบชีวิตประจำวันของเราได้ แล้วก็อันนี้เป็นปากกาโอฮูฮูนะคะ มีฝนซื้อเซต 216 สีมา ซึ่งแบบอยากได้มานานละ แต่แบบราคาน้องค่อนข้างแรงนะคะ แต่ได้หลายสีนะ น้องเป็นปากกา marker ค่ะ เป็นปากกาแอลกอฮอล์ marker ระบายสีสวย แล้วก็ blend สีได้ง่าย มี2หัวก็คือหัวซิ่วแล้วก็หัวพู่กัน ซึ่งฝนที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหัวพู่กันที่ฝนใช้บ่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเขียนทั้งหมดของคนอายุใกล้ 30 ที่เรียนจบมานานแล้วนะคะ ใครๆที่ยังเป็นโรคบ้าเครื่องเขียนอยู่นะ มาแนะนำฝนได้เลย เพราะฝนก็อยากไปตามเหมือนกันว่ามีน้องที่แบบน่ารักน่ารักอีกไหม อยากเอามาครอบครอง <laughs> แนะนำกันได้นะ คอมเมนต์ได้ค่ะ บ๊ายบายนะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนเห็นไหมว่าเครื่องเขียนเนี่ยน่ารักทุกชิ้นเลย ทุกคนเนี่ยสามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ DIY Moshi Moshi นะคะ แล้วก็ที่พิษณุโลกเนี่ยมีฟินแลนด์นะคะ ฝนก็ไปหาซื้อมาเนาะทุกคนคะ ถ้าชอบอันไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ หรือถ้าใครมีเครื่องเขียนที่น่ารักน่ารักนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ฝนฝากด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามฝนด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันอีกนะคะ วันเสาร์